ติ้ง
ซ้อมบทเยอะค่ะ
วันนี้มาถ่ายอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายซีรีส์เรื่องอะไรนะ
เรื่องในหัวมีแต่เรื่องสอบเลยเมื่อกี้เพิ่งหลุดเมื่อกี้
ข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวก็ไม่ได้เป็นเวลาได้เป็นเวลาได้เป็นตัวเอง
เล่นแบบอื่น
เพราะว่าเราหมายถึงสิ่งในกระเป๋า
อะไรอย่างนั้น
ดูดี
เฮ้ยแล้วเขามีชอบที่เขามาถาม
อย่างนี้แหละ
เยอะมากอ่ะ
จริงเหรอเขาตอบ this name her name
ก็ถามว่า his name หมายถึงว่าสอบไปอย่าง
ต้องโต หน่อย
อ๋อ
เงี้ยเขาไม่รู้จักไง
เออน้องไม้ไม่ไปตอบเขาอะน้องไม้
ทำไมไม่
มัน
ทำอะไร
มือถือมันมีแบตไหม
หนูเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย กลับบ้านหนูเคลี้ยงทิ้งเลย
หรอ
ประมาณนี้นะ ดูห่าง
อะไรคะตกใจ
สวย
พอไหม
ไหมถามเลยค่ะ
ได้
พี่แก้ม
เหลือปาก ปากใส่ยัง
ได้
ต้องเช็คว่าอ่านบทหรือเปล่า
อันไหน
ทำไมมาที่นี่ล่ะคะคุณเว
ถือตรงนี้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะปล่อยธรรมชาตินะทีเดียวไม่เยอะ
เออซ้อมแล้ว
แต่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแล้วจะเอาโลออกจาก
แล้วปากอ่ะ
เดี๋ยวค่อย
ทำไม
ยัง
มาที่นี่ล่ะคะคุณเว
เออ มิ้นซ้อมไป
รอน้องเวย์สอง
ทำไม
หลับตา
ทำไมอ่ะ เอาก็นายบอกว่าจะมาทำงานน่ะ หรอคะเวพูดแบบนั้นหรอ ก็เข้าร้านเราต้องก้าวเท้าซ้ายใช่ไหม
นี่
นี่
แล้วก็เชือกก็หลุดอย่างเสียว
วันนี้โบท็อกเข้าแล้ว
กว่า
วันนี้โบ
น่าทำธรรมชาติไหม
หน้าธรรมชาติ
น่าทำไหมคะ
ธรรมชาติค่ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะทำหมอไหนคะ
ทำทุกอย่าง
ทำหมอตั้งแต่ใต้ยันมากรุงเทพนะคะ
ว้า รถล้มขนใต้พูดอะไร
ล้มรถ
ลมหลด
มันคืออะไรล้มรถ แล้วเหมือนเราไปผลักรถให้ล้มนะ
ไม่ใช่ มันคือการล้มรถ ล้มรถ
หนูลืมอะไร
ล้มรถ
เงิน
หึน หึน
ทำไมเป็นเธอ
ต้องขึ้นจมูกเล็กน้อย
น้องเนียเป็นคนกรุงเทพ
หึน
น้องเนียมาทำอะไรวันนี้ทำอาคาร
ทำฮานทำฮานวันนี้ทำฮาน
น้องเนียเป็นคนที่ไหน
คนใต้นี้มาทำวันนี้มาทำฮานหาหึน
อุ้ยสวยอะรูทแล้วเนี้ยดูดิ
เอ้ยสวย
เอ้ยดูดิ
ใส่ตุ้มหูยัง
ยังเลย
ไทยรัฐทีวีนะคะ
จากรายการมา
ค่าตัวแบบ1,200ก็มา ค่ารถค่าขนม
ไม่นางบอกว่าขอเหลือแค่500ก็พอแล้ววันนึงอะ
ทำงานเอาสังคม ไปไหนไป
โอ้ my god เราต้องสู้แดดเนาะ
แดด
มันแข็ง
แรงไปอ่ะ
ไม่แข็งมันแข็งไปมัน
กิน ไปได้เวลา
เว้ยมาเว้ย
พร้อมไหมคะคุณเมย์
ชอบเขาแล้วหยอดหยอดหยอด
ยอดไอเราก็
รู้เรื่อง
ชอบหยอดผู้หญิงอ่ะ
เอาใหม่ตั้งแต่แรก
โอเค
มา
ซ้อม
ทำไมวันนี้อะคะคุณเมย์ อันไหนคุณเมย์บอกว่าจะมาทำงาน นั่นหรอ
เว้ยพูดนั้นหรอ
แล้ว
อ๋อหนูพูดต่อ
ใช่
แล้วเหตุการณ์จะเกิดตรงนี้
โอเค
ตรงนี้นะตรงที่เจ๊จอยนะ
ใจจอยใจจอย
เกิดตรงนี้เจ๊จอยนะ ซ้อมตรงเจ๊จอยเลย
เอา หนูเดิน
หนึ่ง
ถ้าเดินได้ไหม
ได้
ซ้อมเหมือนจริงเลย
เดินเดินหนูเดินจับมือมา
ไม่ได้ยังไม่จับ
ยังไม่จับเพราะว่ายังไม่
หน้าน้องฝั่งนี้นะ ถ้าหนูฝั่งนี้เหรอ
ต้องเลือก <laughs> สรุปจะเอาใครสวย
อุ้ยแต่หน้าน้องกับไมค์คนละด้านกันอยู่แล้ว
อ้าวอ๋อเออก็ดี ถ้าฝั่งเดียวกันนี่เรียบร้อย
ได้
4 3 2อ่ะซ้อม
คุณเว
ไกลเกิน
อ๋อแต่แรกใช่ไหม โอเคโอเค ยังไม่ได้จับมือ
ไม่จับมืออย่ามือจับมือนะ
โอเค
ยังไม่จับมือกันนะ
ทำไมมาถึงจับ ทำไมอ่ะ โอเคโอเค
แอบมารับ
ก็ไหนคุณเวบอกว่าจะมาทำงาน
แง่
ก็หรอ
เว้ยพูดแบบนั้นเหรอ
คือสเลดปุ๊บวางมือถือเลยนะเนี่ยต้องกำกับผู้กำกับอีกที
4 3 2
เห็นไหมสวยดูเบื้องหลัง
เล่นเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเลยเข้าตรงนี้เลยยืนคุย
ยืนคุยตรงนั้นเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
เออ
เห็นไหม
จริงไม่มีอะไรติดนะในงานแรกถ่าย
จับฝั่งที่มันเบ้เลย
พี่ลมเริ่มแรงว่ะ เรียบร้อย
เราเนี่ยลุกอย่างเดียว เออ อันนี้จริงๆนี่รักจริงๆรัก
เบล เจอนะครับพี่
ดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง เฮ้ย
น้องด้วยน้องด้วย
ก็ไม่ได้ฉันนี้ออกไม่ได้
นับดาวด้วยอ๋อนับดาวเข้าแล้ว
ขยับคอเยอะๆเหนียงจะได้หาย ทำเหมือนแบบกระสือถอดหัวเหนียงจะได้หาย
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่สวย
มันสูง
เนี่ย แค่กาแฟเนี่ย
หรือถ่ายใหม่หมด
มันหนีบมันหนีบมันหนีบ
มาพร้อม
ก็เอ้ยกระเป๋าถืออย่างนี้ใช่ปะ
พี่เช็คถอยหลังนิดเดียว
อ่า โอเค
หรือเปล่า
ดีครับ ดี
มันไม่เห็นอย่างเลย
มองหน้าข้างหน้า
วิเราเสร็จแล้ว
ฟังโอเคแล้วเปล่าบนข้างบนเลยเหมือนเดิม
เนี่ย
แดดมาจากบน
มาเป็นผู้กำกับ
สองสาม สี่ สี่ สี่แค่ไหนแค่ สี่สามสอง
ห้าสี่สาม ฮะ นี่ไงลาเต้ จะเดินดูก่อนไหมเค้ก
เวลา
อืม
อ่า
ก็ เออกลับมาแล้วชีสเค้กค่ะกับ โกโก้ แล้วก็เดี๋ยวจัดการ โกโก้ร้อนเหรอ เออแล้ว โกโก้เย็น เดี๋ยวนับดาวไปรอที่โต๊ะได้เลยนะคะโกโก้ร้อนเนาะ
ลองดูนะ เนี่ยอ๋อเนี่ยจะไปขวาพี่ใช่ไหม
Record ไหมเนี่ย เออเนี่ยมันชอบ record
อันนี้คืออะไรไม่รู้ ใช่ใช่